วันนี้เราจะมา ทำงานใน map polas หรือว่าดาวอีกดวงหนึ่งนั่นเอง ไปกันเลย ภาคนี้อยากรู้ไปดูคลิปผมเอง ผมไม่บอก ทางนี้แค่กดหมุนการ์ดแล้วเอาไปแตะตรงสีแดงให้มันกลายเป็นสีเขียวแค่นี้เราก็เสร็จแล้วครับ ส่วนทางนี้อัปโหลด Wi-Fi แค่เรากดค้างไว้แล้วรอให้ Wi-Fi มันเสร็จ เราก็สำเร็จ task แล้วครับ ส่วน task นี้กดไปที่อุกกาบาตที่จะเข้ามาชนในดาวดวงนี้ กดให้ได้ทั้งหมด ถ้าผ่านแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราทำ หมดแล้ว task ก็จะ complete ครับ ส่วน task นี้ แค่เราเลื่อน แล้วเราก็รอเวลา ให้มันได้ แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยกลับไปเลื่อนกลับ แค่นี้เราก็สำเร็จ task แล้วครับ ส่วนทางนี้แค่เราลากเส้นตามเขาวงกตให้ไปหาจุดอีกจุดหนึ่งก็พอครับ ทางนี้หมุนให้ครบ1รอบ แล้วก็ให้น้ำมันเต็มก็พอครับ ทางนี้แค่กดคันโยกลงค้างไว้ ให้ขยะมันทิ้งหมด แค่นี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วครับ ส่วนทางนี้แค่กดปุ่มแดง แล้วก็เทน้ำให้น้ำอีกฝั่งหนึ่งมันเต็ม แค่เนี้ยเราก็เสร็จทางแล้วครับ และทางนี้แค่ดึงขวดลงมาให้ในจุดที่พอดี แล้วรอสีเหลืองเต็มปัดเข้าไปทางขวา แล้วทำซ้ำแบบนี้2รอบครับ ส่วนทางนี้แค่ปรับขีดในแต่ละสีให้มันเท่ากับขีดที่เขาต้องการไว้ แค่นี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วครับ ทางนี้แค่ลากสีหนึ่งไปหาอีกสีหนึ่งแค่นี้เราก็เสร็จทางแล้วครับ ส่วน task นี้ แค่ปรับอุณหภูมิให้มันเท่ากันกับที่อยู่ด้านขวาแค่นี้แล้วเสร็จแล้วครับ ส่วน task นี้ แค่เรากดให้มันสีเหลืองจนเต็มถังแค่นี้เราก็เสร็จแล้วครับ task นี้แค่เรากดปุ่มตรงที่เขาบอกให้กดแค่นี้เราก็สำเร็จแล้วครับ นี้แค่เอากล้องเลื่อนตามหาภาพที่อยู่ล่างขวาให้เจอแค่นี้แล้วเสร็จทางแล้วครับ ทางนี้กดรอค้างไว้แล้วก็เสร็จแล้วครับ สแกนตัวก็รอไปจนกว่า เขาก็จะบอกว่าเสร็จ ครับ task นี้ แค่แยกของแต่ละชิ้นให้ไปตามเงาที่ถูกต้อง แค่นี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วครับ task นี้ กดตามเขาจนกว่าจะ task complete ก็พอ ส่วนทางนี้กดตัวเลขเรียงไป 1 จนถึง 10 นี้แค่กดเลื่อนยานไปตามเส้นทางก็พอ ทางนี้แค่กดแล้วก็หมุน ไปตาม ที่เขาบอกก็พอ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ